แต่ถ้ามันจืดถ้ามันเย็นลงมานะถ้ามันเย็นแล้วนะ หนูคิดว่ามันน่าจะเค็มเลย <laughs> น่าจะรสจัดแล้ว อุ้ยแซ่บ ขนวัวค่ะ โล่งเลย แห้งๆมาเนี่ยนะโอ้โหสดในนี้ <laughs> หายทันที เขาก็ต้ม มันไม่ได้ เหนียวนะคะมันโอเคแล้วแหละ กรุบกรอบ เดี๋ยวก่อนหนูขอกินก่อนสักแป๊บนึงหนูจะเล่าให้ฟังดราม่าเลย ดราม่ามีอยู่ว่า หนู ไปซื้อหนูก็ไปซื้อเขาประจำนะแต่เขาจำหน้าหนูไม่ได้หรอกเพราะว่า นานๆทีอ่ะหนูจะไปที่หนึ่งนะ จะไปซื้อทีหนึ่งร้านนี้แหละรอแป๊บนึงนะคะ โอ๊ะแป๊บนึงค่ะ คือ หนูเคยไปซื้อนะคะ เคยไปซื้อนะประจำเขาไม่เคยเป็นแบบนี้นะเขาไม่เคยหงุดหงิดใส่ลูกค้า เขาคือแบบหน้าเขาก็บึ้งๆนั่นแหละแต่แบบเขาก็ ขายของเป็นปกติไม่ได้แบบ อารมณ์เสียใส่ลูกค้านะคือแบบเขาต้อนรับลูกค้าดีมากแม่นะ เจ้าของร้านนะคะคนสับให้หนูนี่แหละ ไปถึงปุ๊บ หนูก็ไปสั่งหนูไปซื้อประมาณ บ่ายโมงกว่าบ่ายสามประมาณนั้นแหละนะคือเขาเปิดร้านแล้วเนาะตลาดนัดเปิดแล้วนะ แล้วทีเนี้ย หนูไปสั่งใช่ไหมหนูบอกว่าแม่ หนูชี้นะคะเนี่ยมัน แป๊บนึงค่ะ